ครับสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout AUTO วันนี้เรามาอยู่กับ MERCEDES-BENZ GLA รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในประเทศไทยได้ทำการเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยในราคา 2.399 ล้านบาท มันมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในคันนี้นะครับ ดีไซน์ทันสมัยมากขึ้น พื้นที่ภายในดีขึ้น มันจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นรุ่น Model Change นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงงานออกแบบใหม่ทั้งหมด ต้องบอกตรงๆว่ามันมีความโค้งมนมากขึ้น แล้วก็ดีไซน์นั้นมีความสปอร์ตมากขึ้นเยอะพอสมควรเลย การเปลี่ยนโคมไฟหน้าแบบใหม่นะครับ สวยงามมากๆ ไฟ Daylight เป็นแบบ 2 ส่วนแบบนี้ ซึ่งเป็นตระกูล G พวกรถลุยๆของทางเบนซ์ก็จะเป็นไฟ Daylight แบบแยก 2 ชิ้นแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ทาง GLA 200 มีแค่รุ่นย่อยเดียวนะครับที่เอามาขายก็คือเป็นรุ่นย่อย GLA 200 เลยนะครับ การตกแต่งโครเมียมอะไรต่างๆนั้นก็มีความสวยงามมาก มีความดุดันมากขึ้นนะครับผมก็ถือว่ากระจังหน้าใหญ่เด่นโตพอสมควรเลยแล้วก็มีการเล่น diamond grille ตรงนี้ด้วยท้ายด้านนะครับสวยงามนะครับ มีการเล่นแถบสีดำเงาตรงนี้แล้วก็มีโครเมียมด้านล่าง มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องปิดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นช่องดักลมอะไร ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นช่องระบายลมเข้าไปตรงนี้เล็ก ๆ เท่านั้นนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นช่องปิดทั้งหมด ดีไซน์ด้านหน้านั้นก็ถือว่ามีความสปอร์ตมากขึ้น จะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าตัวรถมันเหมือนมีความอ้วนมากขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ความยาวนั้นมีความสั้นลงจากรุ่นก่อน แต่มีความกว้างมากขึ้น ฐานล้อกว้างมากขึ้นด้วย กระโปรงหน้ามีการเล่นตรงนี้สวยงามนะครับ คล้ายๆกับพวกรุ่นอื่นๆของทาง MERCEDES-BENZ ก็ต้องบอกครับว่าการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็จะถือว่าเป็นการรูปทรงใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวล้อก็มีขนาด 19 นิ้วนะครับ เป็นลาย AMG 5 ก้านสวยงามพอสมควรเลยนะฮะนี่ ส่วนความสูงอะไรก็กลางๆครับก็พอกับ GLA รุ่นก่อนๆนะฮะเป็นการเล่นขอบสีดำอันนี้ทำให้รถดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่องลมอย่างที่บอกไปก็จะมีการระบายมาส่งของล้อตรงนี้ด้วยนะครับนี่ด้านข้างก็ถือว่าค่อนข้างสวยมากขึ้น แต่ตัวรถนั้นเส้นสายมีความโค้งมนมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างก็เป็นทรงเดียวกันกับตัว A200 นะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้แต่ไม่มีกล้องรอบคันมาให้ท้ายด้านล่างก็มีการเล่นสีดำนะครับพร้อมกับแถบโครเมียมเล็กๆ น้อยๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการงุ้มเข้าไปเล็กๆ น้อยๆทำให้เวลาก้าวลงเนี่ยครับมันจะไม่เลอะขากางเกงด้วย ส่วนเส้นสายด้านข้างมันจะแบบไม่ได้มีเส้นสายคมแบบรุ่นก่อนนะครับ จะค่อนข้างมีความโค้งมนมากขึ้น แล้วก็เป็นแบบ keyless go แล้วนะครับ ตัวการเปิดประตูแบบนี้นะฮะนี่เส้นสายโครเมียมนี้มีการเล่นโครเมียมเข้ามาให้ แล้วก็มีราวหลังคาอลูมิเนียมด้านนะครับผมนี่ส่วนของตัวหลังคาตรงนี้ ส่วนความสูงของตัวรถนะครับสูงกับเทียบกับแอดมินสูง 180 ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากเกินไปทำให้การขึ้นลงนั้นค่อนข้างง่ายด้วยเช่นเดียวกัน นี่ด้านข้างจะเห็นว่าส่วนของท้ายรถนะครับมันจะมีความเหมือนจะสั้นลงเล็กๆ น้อยๆทำให้ตัวรถภาพรวมนั้นดูกระชับมากขึ้นนะฮะแต่เส้นสายอะไรก็ถือว่า มีแบบมัดกล้ามเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ดุดันมากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว GLA 200 คันนี้นะฮะยางหลังก็เป็น 19 นิ้วเหมือนกับข้างหน้านะครับแล้วก็มีการเล่นขอบสีดำเข้ามาให้เหมือนเดิมนะครับผมนี่หลักๆเลยนะครับไฟท้ายมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆแล้วก็ดีไซน์สวยมากๆเพราะว่าเป็นไฟ Lightning Guide แบบ 2 ช่องซึ่งเราจะเห็นได้ในตัว GLC รุ่นใหม่ก็จะเป็นไฟท้ายก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนี่อันนี้สวยงามเลยนะเส้นสายค่อนข้างคมพอสมควรนะครับรถดูปราดเปรียวมากขึ้นเมื่อเทียบกับ GLA รุ่นก่อนไฟท้ายจะค่อนข้างใหญ่ๆนะครับสั้นๆแต่นี้มีความยาวมากขึ้นแล้วอันนี้ถือว่าสวยเลยแหละที่ด้านหลังนี้มีการระบายอากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆกับพวก AMG Dynamic ก็ใส่เข้ามาให้ท้ายด้านล่างมีการเล่นโครเมียมแล้วก็ท่อไอเสียนะครับแน่นอนว่าเป็นท่อหลอกเหมือนเดิมนะครับผมสองข้างแล้วก็มี diffuser ข้างหลังเข้ามาให้นะครับตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นเหมือน GLA 200 AMG Dynamic นั่นเองนะครับก็มีความตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็การเพิ่มชิ้นสีดำเข้ามาเยอะๆแน่นอนว่าช่วยให้ท้ายรถไม่อ้วน แล้วก็ดูกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับส่วนฝาท้ายคันนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ปิดไฟฟ้านะครับผมก็คือแค่กดเปิดเป็นแบบไฟฟ้า ซึ่งการเปิดปิดขึ้นลงก็ยังคงต้องใช้มือเหมือนกัน ไม่มีการกดปุ่มปิดเปิดหรือว่า kick sensor พวกนี้ไม่ได้ใส่เข้ามาให้ เนื่องจากต้องทำราคาได้แค่ 2.399 ล้านบาท ออปชันบางส่วนอะไรก็ต้องถูกตัดออกไปนะครับ น่าเสียดายว่าตอนนี้คือแบตเตอรี่คันนี้มันหมดนะครับทำให้เราไม่สามารถกดเปิดดูห้องสัมภาระได้ แต่เท่าที่ดูตอนแรกก็ถือว่ามีความจุเยอะพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับ GLA รุ่นก่อนๆของทาง MERCEDES-BENZ ในรุ่นของ GLA ก่อนหน้านี้นั่นเอง แต่ที่ชอบมากๆเลยคือดีไซน์มีความกระฉับกระเฉง มีความปราดเปรียวมากขึ้น แล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยครับสำหรับงานออกแบบภายในนะครับทาง MERCEDES-BENZ GLA 200 ยังคงมีเอกลักษณ์เหมือนกับตัว A Series อยู่พอสมควร แอร์3ห่วงแบบนี้นะครับ มีกระจกเรือนไมล์แบบยาวแบบนี้ แล้วก็ช่องแอร์กลมๆ ที่จริงจะมีไฟ Ambient Light เข้ามาเสริมด้วย แต่ตอนนี้คือเขาปิดอยู่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างอ่อนแล้ว การตกแต่งภายในก็ยังคงถือว่าเป็นบุนุ่มนะครับผมนี่วัสดุบุนุ่มแล้วก็มีการเล่นลวดลายเล็กๆน้อยๆพวงมาลัยก็เป็นแบบ AMG Dynamic นะครับผมแต่ไม่ได้มีการ เล่นเขียน AMG อะไรนะครับ เป็นแบบปาดขอบเล็กๆ น้อยๆนะครับ พร้อมกับด้ายสีแดง การควบคุมต่างๆ นั้นก็อยู่ที่พวงมาลัย มี Paddle Shift มาให้ trackpad เป็นแบบรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ แล้วก็จอสัมผัสด้วยเช่นเดียวกัน มีที่วางแก้วน้ำคือการตกแต่งภายในมันคือ A200 แต่เป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกการออกแบบเลยไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ แต่ที่แตกต่างกับตัว A-Class เลยก็คือ พื้นที่ข้างในมีความกว้างขวางมากขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็การนั่งสบายมากขึ้นแน่นอน เบาะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างแล้วนะครับผม ซึ่งตัว A200 จะเป็นปรับไฟฟ้าแค่ข้างเดียว ก็ถือเป็นจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆสำหรับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่า GLA นั้นเครื่องยนต์ก็เป็นตัวเดียวกับทาง A-Class 200 นะครับ แต่ทำความเร็ว 0-100 จะแตกต่างกันเล็กน้อยที่ 8.7 วิ แล้วก็กินน้ำมันที่ 16 กิโลลิตรนะครับที่แตกต่างกัน ส่วนพื้นที่ภายในก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า GLA 200 ในส่วนของที่นั่งด้านหน้านะครับ พื้นที่นั่งด้านหลังของทาง GLA ก็ถือว่า อันนี้ถือว่าโปร่งมากๆนะครับ2กำปั้นได้เลย แล้วก็ที่วางแขนก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่โอเคครับ เป็นหนังกลับตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ พื้นที่ legroom สบายๆนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครเน้นในเรื่องของการนั่งด้านหลัง GLA 200 ตอบโจทย์กว่า A-Class ตอบโจทย์กว่า CLA เยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะคืออันนี้ไม่เห็นนะฮะ ก็อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ตรงนี้คือไม่สามารถเปิดออกมาได้ ก็แอบน่าเสียดายนิดนึงนะครับ ไม่มีที่วางแขนตรงกลางนะฮะ ส่วนที่วางแก้วด้านข้างก็ไม่มีมาให้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันซ่อนอยู่ไหนไหม คือถ้าดูตอนนี้มันไม่มีนะครับผมก็แอบน่าเสียดายนิดนึง แล้วก็ส่วนแอร์หลังก็ไม่ได้ใส่เข้ามาให้นะครับ เป็นปกติ เพราะต้องทำราคาที่มันถูกกว่าเดิมเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วแค่ 2.39 ล้านบาทเท่านั้นสำหรับ GLA 200 คันนี้ครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการพาชมคร่าวๆของทาง GLA 200 รุ่นล่าสุดที่เข้ามาขายในประเทศไทยเป็นประกอบในประเทศด้วย ก็ถือว่าทำราคาได้ดีมากๆแค่ 2.39 ล้านบาทเท่านั้น เมื่อเทียบกับการออกแบบการตกแต่งทุกอย่างในคันนี้ถือว่าทำราคาได้ดีมากๆ การนั่งด้านหน้าด้านหลังนั้น มีความโปร่งโล่งมากขึ้นด้วย แล้วก็เครื่องยนต์แบบ 1.3 ลิตรเทอร์โบนะครับ 163 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ ทำให้ในภาพรวมคันนี้ถือว่าน่าใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับประเทศไทยได้ดีมากๆ เพราะเป็น SUV ขนาดเล็กด้วยเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ Admin Nine ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ